เป็นปัญหาโลกแตกมากเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงแล้วที่ดินแปลงด้านข้างเนี่ยเขามีการรังวัดกันหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราพูดจาหรือคุยกับช่างรังวัดเราไม่เข้าใจกันนะวิธีการค่ะที่จะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาพูดคุยกับช่างรังวัดได้อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จเป็นไปตามสิ่งที่คุณต้องการ คือการที่คุณต้องควบคุมสติอารมณ์ค่ะและพูดจาด้วยเหตุและผลเท่านั้นค่ะคือหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาที่มีปัญหาพูดคุยกับช่างรังวัดเราไม่เข้าใจเนี่ยมักจะชอบแสดงอารมณ์โมโหเกรี้ยวกราดด่าทอครูบอกเลยนะคะว่าวิธีการนี้ไม่ได้ผล วันนี้ถ้าเราไปเอะอะเสียงดังโวยวายกับช่างรังวัดเขาไม่อยากฟังเราค่ะนอกจากเขาจะไม่อยากฟังเราแล้วนะคะมันยังเป็นการแสดงออกให้เห็นสะท้อนถึงตัวคุณนะคะว่าเป็นคนที่ไม่มีเหตุและผล เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพูดจาด้วยเหตุและผลค่ะ ถ้าคุณมีปัญหายังไงให้คุณสอบถามช่างรังวัดไปเลยตรงๆค่ะ ช่างรังวัดที่ดีนะคะ เขาจะสามารถอธิบายในสิ่งที่เจ้าของที่ดินไม่เข้าใจให้คุณเข้าใจได้ค่ะ คุณก็แค่ยืนยันในสิ่งที่คุณรู้ค่ะ เวลาที่คุณรู้อะไรนะคะ ครูบอกตรงๆว่าช่างรังวัดเขาก็รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่าคุณรู้จริง รู้ดีและรู้ลึก เขาจะไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องค่ะ เขาจะปฏิบัติกับคุณทำกับคุณในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าแก้ปัญหาด้วยการทะเลาะวิวาท อย่าแก้ปัญหาด้วยการฉุนเฉียวใส่อารมณ์โมโหเกรี้ยวกราดออกไป เพราะนอกจากมันจะทำให้คุณคัดค้านการรังวัดที่ไม่สำเร็จแล้ว มันจะยิ่งสร้างปัญหาในการบาดหมางระหว่างคุณกับเจ้าของที่ดินแปลงที่ติดกันด้วยค่ะ เอาไปลงมือปฏิบัติตามนะคะ แล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่มีปัญหากับช่างรังวัด ไม่ว่าคุณจะต้องรังวัดที่อีกกี่ร้อยกี่พันครั้งค่ะ